ค่ะสวัสดีค่ะจากสวนอุ่นใจนะคะวันนี้จะมาแนะนำสูตรการทำแชมพูสระผมนะคะสูตรนี้เนี่ยทดลองใช้แล้วดีมากนะคะผมนิ่มสลวยผมไม่ร่วงลดอาการร่วงนะคะแล้วก็ผมไม่หงอกก่อนวัยด้วยนะมาดูส่วนผสมกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะอันนี้ก็คือแชมพูหัวเชื้อแชมพูนะคะ500 กรัมนะคะอันนี้จะใช้ N70 นะคะ
N70 เป็นชื่อที่เขาเรียกกันชื่อทางการค้า
ค่ะชื่อทางการค้านะหัวแชมพูนะ500
โอเค
กรัมส่วนที่2ก็คือนี่น้ำวุ้นว่านหางจระเข้นะคะใช้400 กรัมตัวว่านหางจระเข้เป็นส่วนผสมที่ดีมากๆนะคะ
อืม
อันนี้จะช่วยทำให้ผมเรานิ่มมากๆนะคะจับแล้วจะนิ่มเลยนะคะ
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนักนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะเป็นผงข้นหรือจริงๆก็คือเกลือไอโอดีนเกลือทั่วไปเนี่ยจะทำให้เกิดแชมพูของเราเนี่ยเพิ่มความหนืดให้กับเขานะคะตัวนี้
ก็เกลือทั่วไปนี่แหละ อืม
สร้างความหนืดนะ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นสารกันบูดชนิดน้ำนะคะจะใช้12 กรัมนะคะ
อืมโอเค
แล้วก็ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสมุนไพรที่เราจะใช้น้ำต้มจากสมุนไพรอันนี้นะคะอย่างแรกเลยนี่ก็คือทองพันช่างนะคะใบทองพันช่าง
อืม
ทองพันช่างเนี่ยจะช่วยในเรื่องของแก้ผมหงอกก่อนวัยนะคะ บางคนเกิดผมหงอกก่อนวัยเนาะก็อันเนี้ยสระไปบ่อยๆนะคะก็อาการผมหงอกก่อนวัยจะลดลงแล้วก็แก้กระเกลื่อนด้วยนะคะพวก
อืม รังแคด้วย
รังแคนะเชื้อรารังแคบนหนังศีรษะ
อ๋อ พวกนี้
นะพวกอาการคันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นี่และอันนี้ก็คืออัญชันนะคะนี่อัญชันจะช่วยทำให้ผมเนี่ยกระตุ้นผมใหม่งอกนะคะเวลาผมเราหลุดร่วงไปเนี่ยแล้วมันจะมีผมใหม่ๆเนี่ยที่จะงอกเนี่ยอันนี้จะเป็นการกระตุ้นนะคะทำให้ผมใหม่ๆงอก
อืม เวลาผมร่วงปุ๊บก็จะกระตุ้นให้มันงอกใหม่เร็วขึ้นอ่า
ค่ะ แล้วก็ทำให้รากผมเราแข็งแรงด้วย
อ๋อ
นะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดนะคะเราจะใช้มะกรูดสดเนี่ยก็คือทั้งลูกเลยนะคะก็คือใช้น้ำแล้วก็เนื้อผิวมันด้วยนะคะก็คือตัวนี้จะใช้ประมาณ15ลูกนะคะผิวมะกรูดเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะจะช่วยทำให้ ผมเรามีน้ำมันมีเป็นเงางามนะคะแล้วก็น้ำมะกรูดเองเนี่ยก็คือจะช่วยทำให้หนังศีรษะของเราสะอาดนะคะ
อืม
สระและสะอาด
ก็คือช่วยทำความสะอาด
ขจัดสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะได้ดีนะคะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้กับผมด้วย
โอเค
นี่เราจะต้มสมุนไพรนะก็คือทั้ง3ชนิดเนี้ยลงในน้ำกรองก่อนนะคะประมาณสัก2ลิตรต้มให้เหลือประมาณสัก1ลิตรนะคะค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการต้มสมุนไพรก่อนนะจ้ะ อันนี้นะคะดอกอัญชันเนอะ เราล้างสะอาดแล้ว
ก็ใส่อัญชันเป็นอันดับแรก
อัญชันไปก่อนนะคะ
นะครับ ในเลย ปึ๊บ
สีของดอกอัญชันเนี่ยจะทำให้แชมพูของเราอ่ะจะออกสีเข้มเลยนะคะ
สวย
ก็คือเป็นออกเป็นสีน้ำเงินเข้มดำเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นใบทองพันช่างนะคะ
ต่อไปก็เป็น ของมันช่างนะครับ
ใส่ลงไปจริงอันนี้เราก็ใช้ประมาณสัก2กำมือใหญ่ๆนะคะอัญชันก็ใช้2กำมือเหมือนกัน
โอเค
ค่ะ จริงปริมาณสมุนไพรพวกนี้เนี่ยมันไม่เป็นไรก็คือเรามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นได้ แต่ปริมาณน้ำสมุนไพรที่จะเอาเนี่ยต้มเนี่ยตามสูตรจะต้องพอดีนะ
2 ลิตร
ค่ะ 2 ลิตรแล้วเดี๋ยวต้มเคี่ยวให้เหลือลิตรหนึ่งนะ
นะ ต่อไปก็คือสุดท้ายคือมะกรูดนะครับ
อันนี้ก็มะกรูดนะคะ ใส่ไปเลย
15 ลูกบวกลบนะ
15 ลูกแล้วแต่ใครมีลูกเล็กลูกใหญ่ใส่เพิ่มได้นะ
ฮะ
ไม่ได้ซีเรียสขนาด
ต้องเป๊ะๆขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเป๊ะมากจริงๆลูกเราก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะฮะ
มากเป๊ะๆขนาดนั้น
ใส่ไปเลย กลิ่นหอมมากนะฮะมะกรูด
ค่ะ จะทำให้สมุนไพรแชมพูของเรากลิ่นหอมนะคะก็คือผิวน้ำมันผิวหอมระเหยของเขาเนี่ยทำให้กลิ่นหอม
จริงๆจริงๆถ้าเกิดว่าบอกกันจริงๆก็คือมะกรูดเนี่ยช่วยแต่งกลิ่นเนาะ แล้วก็อัญชันก็คือแต่งสี
ค่ะ
นะช่วยเพิ่มสีกับเพิ่มกลิ่นได้นะฮะสมุนไพรในนี้
มะกรูดก็คือทำให้มีน้ำมันด้วยนะผมจะได้เงางามเนาะ
ใส่หมดเลยนะครับ
ใส่ให้หมดเลยนะ ค่ะอันนี้ใส่จนนะ ต้มใช้เวลาประมาณสัก 30-40 นาทีอะค่ะให้น้ำเคี่ยวเหลือครึ่งหนึ่งประมาณลิตรหนึ่งนะเราจะเอาน้ำกรองจากสมุนไพรตัวนี้ไปผสมในหัวแชมพูของเรา
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ค่ะก็นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มวิธีการโดยที่เราจะเอาน้ำสมุนไพรที่เราต้มแล้วนะคะแล้วก็เอาค่อยๆเอามาใส่ในหัวแชมพูของเรานะคะ
อันนี้คือน้ำสมุนไพรที่เราต้มเมื่อกี้นะครับกรอง
เห็นไหมสีเข้มมากเลยสีของอัญชันนะคะ
อันนี้ ต้มเดือดแล้วก็กรองแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่จะออกสี ม่วงๆลองเลยนะครับ
ม่วงเข้ม ใส่ลงไป
ค่อยๆใส่ทีละนิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ เวลาใส่เนี่ยจะต้องค่อยๆกวนนะคะอย่าใส่ไปทีเดียวหมดนะเพราะเดี๋ยวมันจะใช้เวลาในการที่จะละลาย
อันนี้ต้องรอให้เย็นก่อนไหมฮะน้ำต้มเนี่ย
น้ำอุ่นๆค่ะเพราะว่าถ้ามันแบบอุ่นมันจะทำให้ละลายได้ดีขึ้น
อุ่นๆก็ได้เลยเนาะ
เนี่ยค่อยๆกวนนะกวนไปในทิศทางเดียวกันเนาะ
ถ้ากวนแรงจะเป็นยังไงเอ่ย
ฟองจะขึ้นนะ
อ๋อฟองจะขึ้นนะฮะถ้ากวนแรง
ฟองมันจะขึ้นถ้ากวนแรงๆพอฟองขึ้นแล้วมันจะไม่สวยอะค่ะ เวลากรอกลงไปในขวดอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นแบบฟองเต็มเลย
สังเกตว่ามันจะติด
เนี่ยมันจะค่อนข้างติดเนี่ย
ทัพพีหนุนหน่อยนะฮะ
แล้วค่อยๆกวนไปอะค่ะ อันนี้ก็ค่อยๆกวนไปค่ะ แต่ไม่ต้องซีเรียส ถ้ามันยังเหลือก้อนเล็กก้อนน้อยอยู่เราก็กรองเอานะคะ
อืม
กรองไม่ต้องสนใจคือกรองเอาออกเลยนะคะไอ้เศษที่เป็นก้อนๆนะมันก็ยังมีเหลือเนี่ยเศษอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะฮะ นี่ก็มีติดปลาย
กรองออกเลยนะคะ เนี่ยพอผสมกันแล้วเนาะแล้วเราก็นี่เติมน้ำว่านหางจระเข้นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็กวนให้เข้ากันให้ดีนะคะ กวนต่อสักพักหนึ่งนะคะให้น้ำว่านหางเข้ากับ หัวสบู่นะคะ หัวสบู่ที่เราทำไว้ เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่สารกันบูดนะคะอันนี้เป็นสารกันบูดชนิดน้ำนะคะเราจะใส่ประมาณ 0.5% ของสูตรนะคะ
ถามว่าถ้าไม่ใส่ได้ไหม
ไม่ใส่ได้ค่ะแต่ว่ามันมีโอกาสเสีย เร็วนะ
อืมอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าแชมพูที่ทำจากสมุนไพรนะคะมันมีสารที่เป็นองค์ประกอบของธรรมชาติสูงนะคะโอกาสบูดโอกาสเสีย
เกิดเกิดแบคทีเรียง่าย
ง่ายนะ เกิดเชื้อแบคทีเรียง่ายแล้วก็เลยใส่สารกัน
ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่จะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ถ้า
3 วันได้ไหม
ไม่มีคืออันนี้เราใช้เฉพาะน้ำสมุนไพรเนอะมันก็ได้หลายวันอยู่นะ แต่ถ้าเราต้องใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ทยอยเอาออกมาใช้ก็ประมาณสัก1 สัปดาห์ได้
น่าจะได้
ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ได้
อืม
เพราะว่าสบู่มันมีความเป็นด่างมันก็เสียยากอยู่นิดนึง
อืม
นะแต่ยังไงก็ต้องใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าใส่กันเสียก็น่าจะได้สัก6 เดือน
ก็หลายเดือน
ได้เนาะหลายเดือนหก
อยู่นะ กวนให้เข้ากันนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะค่อยๆใส่ตัวนี้เนอะผงข้นนะ
ก็คือเกลือนั่นเอง
จริงๆเกลือนั่นเองนะค่อยๆใส่นะคะจริงอันนี้คือตามสูตรเราคือ30 กรัมเนาะแต่ว่าอาจจะใส่ไม่ถึงก็ได้แล้วแต่ความหนืด
แล้วแต่ว่าชอบ อืม
ได้หนืดระดับไหนชอบระดับไหนก็แค่นั้นนะอาจจะไม่ต้องใส่ถึง
อืมถ้าข้นมากมันจะบีบไม่ออกนะ
ใช่ข้นมากจะบีบไม่ออกนะค่อยๆใส่ไปเนาะ แล้วค่อยๆกวนก่อน มันจะค่อยๆจับตัวหนืดขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราใส่ไปทีเดียวเลยเนี่ยมันจะกวนไม่ทัน เนาะ
จะกะไม่ได้นะฮะเคยใส่ปุ๊บแล้วหนืดมาก
ใช่ค่ะ เวลาคนไปก็สังเกตนะคะว่าความหนืดมันก็จะเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆนะ เริ่มหนืดนะ เนี่ยค่ะเริ่มหนืดละ
แต่ยังละลายไม่หมดนะ
พอแล้วล่ะ
เออหน่อยมั้ง
เฮ้ยหนืดแล้ว
รอ
เดี๋ยวมันจะหนืดมากกว่าเดิม
อ่ะ
เนี่ย
โอเค
ค่ะอันนี้นะคะเราก็ได้ความหนืดนะคะตามที่ต้องการแล้วนะนี่ คือในภาพอาจจะไม่ชัดนะแต่คนจะรู้เลยว่ามันหนืดนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมีลักษณะของ มันจะหนืดนะ คนเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆถ้าหนืดมากไปเนี่ยมันจะทำให้ ยาสระผมของเราเนี่ยมันเทไม่ออกนะมันหนืดเกินอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถผสมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกได้นะ ถ้ามันแบบหนืดเกินแต่ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่หนืดเราก็สามารถเพิ่มเกลือไปอีกได้แต่ต้องระวังก็คือต้องคนจนกว่ามันจะละลายดีแล้วจริงๆเนาะเราถึงจะรู้ว่าเราจะเพิ่มเกลือหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะนี่สีสัน
อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้วก็
ก็อาจจะ บรรจุใส่ขวดได้เลย
ค่ะบรรจุใส่ขวดได้เลยนะ
นะครับ
สามารถใช้ได้ตามปกตินะคะ
ใส่ กันเสียแล้วไม่ต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหม
ค่ะไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ
ก็คืออุณหภูมิปกติ
ค่ะอุณหภูมิห้องปกติได้เลย
โอเคนะครับ
นะ นี่ค่ะสีสวยมากเลยนะ ค่ะใช้แล้วผมไม่ร่วงแล้วก็ผมไม่หงอกก่อนวัยนะแล้วก็ป้องกันเชื้อรารังแคอาการคันหนังศีรษะได้ด้วยนะคะผมดกดำ แล้วก็นิ่มสลวยค่ะถ้าไงก็ฝากคลิปสมุนไพรดีๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอฝาก Subscribe ช่องด้วยบ๊ายบาย